อาจารย์แขกนะไม่เคยรับเงินสักบาทอาจารย์เอกนะไม่เคยรับเงินสักบาท ผมทำวัตถุมงคลเนี่ยเคยตอนเสกเคยคิดถึงพุทธพาณิชย์ไหมไม่เคยคิด หลวงพ่อบอกว่า จิตบริสุทธิ์ของคนที่ทำทุกคน ของจึงจะ สะอาด ของจึงจะวิเศษพระสวดเลขตังไม่ต้องเอามา นี่คือผมเป็นศิษย์หลวงพ่อ และสิ่งที่มันอัศจรรย์มากก็คือว่าทุกอย่างที่ผมทำ หลวงพ่อบอกว่า ไม่ต้องเอามาให้ข้าดูหรอก แต่ สิ่งที่ผมทำขึ้นมาโดยที่แบบว่ามีอะไรให้นึกคิดทำออกมา หลวงพ่อเสกคาถากำกับ ยันที่หลวงพ่อใช้ตรงตำราพระเวทที่กำกับสิ่งนั้นทุกครั้งครับ แม้กระทั่งที่ผมทำวัตถุมงคลครั้งนี้ เล่าให้ฟังเพราะว่าวัตถุมงคลเดี๋ยวเสกพรุ่งนี้อีกหนึ่งวาระคนที่ไม่มีตังเช่าไม่ต้องเช่า อยากให้คุณมาในพิธี พิธีกรรมพรุ่งนี้เป็นพิธี นะกำกับเมฆสิทธิ์ให้กับดวง ได้ คือคาถานะคือเช้าเนี่ยแสงอาทิตย์แรกของพรุ่งนี้ทำพิธีบวงสรวงชุมนุมเทวดาบูชานพเคราะห์ นะครับ จะต้องมีพิธีกรรม นะฮะพุทธาภิเษก และคาถาที่ใช้ในการเดินกำกับเมฆสิทธิ์คือท่องเดินหน้าแล้วท่องถอยหลัง นะโมพุทธายะก็ต้องท่องกับยะถาพุทโมนะ อิติปิโสเดินหน้าไปแล้วก็ต้องเดินกลับ จึงจะกลับดวงได้ คาถาที่ใช้กำกับคือบทเดินหน้าแล้วก็ถอยหลัง คุณคิดว่าจะมีกี่คนที่สวดได้ครับ นั่นแหละครับแค่คุณอยู่ในพิธีกรรมพรุ่งนี้ ดวงตกก็จะโดนกลับดวง นะถ้าใครอยู่ใกล้ๆไม่มีตังเช่าวัตถุมงคล นะครับขอให้มาในพิธี ก็จะได้รับศาสตร์นะของการพิธีกรรมการสวดเดินหน้าถอยหลังกลับดวงเมฆสิทธิ์จึงกลับดวงได้ไงครับ เพราะเขามีคาถากำกับของเขาว่าทำยังไงเดินสวดเดินอิติปิโสหนึ่งห้อง สวดกลับแล้วมัดด้วยมะอะอุอุมะอะอะมะอุ มัดปมไว้หนึ่งปมเป็นคาถาไม่ให้ขาย แล้วก็สวดห้องที่สองเดินไปแล้วก็มัดด้วยเนี่ยมะอะอุนะอุอะมะมะอะมะอุเนี่ย9ห้ององค์ คือถ้าเรื่องพระเวทอ่ะคุณฟังแล้วคุณจะเข้าใจ ในพิธีกรรมเดี๋ยวถ้าคลิปออกมาคุณจะเข้าใจเลยว่าสวดธรณีสารใหญ่แก้อาถรรพ์ไม่ว่าจะเป็นเสาตกน้ำมันนะครับใครทำคุณใส่ทำของใส่คุณ หลวงพ่อลี สวด ธรณีสารใหญ่แก้กันให้เรียบร้อย มีการสวดสันสกฤตโบราณมีการสวดเขมร นะครับทุกอย่างให้เรียบร้อย นี่แค่วันนี้ในถ้ำ วัตถุมงคล นะอยู่ในถ้ำหนึ่งคืนพรุ่งนี้ตี 4วัตถุมงคลลงจากถ้ำเข้ามาสวดในโบสถ์ พรุ่งนี้เป็นพิธีกรรมบรรจุหัวใจกลับชีวิตกลับดวงใครอยู่ใกล้ๆมา อันนี้คือเรื่องราวของ นะ ตอนนี้ผมเหลือน้ำเต้าอยู่3ลูกเท่านั้นเพราะอะไร น้ำเต้า3ลูกนี้แช่น้ำแล้ว วันนี้ผมก็ใส่ในบาตรน้ำมนต์ที่อยู่ในถ้ำ นะครับ ต้องบอกว่าวัตถุมงคลทั้งหมดอยู่ในถ้ำแต่อันเนี้ยผมหยิบมา3เม็ด ผมไปหาหลวงพ่อ หลวงพ่อนั่งอยู่ นะครับที่หน้าโบสถ์ผมบอกหลวงพ่อ หลวงพ่อยิ้ม หลวงพ่อก็แบมือเหมือนรู้ว่าผมจะมาครับหลวงพ่อแบมือผมก็ใส่มือหลวงพ่อหลวงพ่อ บริกรรมคาถาแล้วหยุดแล้วถามผมว่า เอ็งเอาทางไหน ผมก็บอกหลวงพ่อ เรียกทรัพย์หลวงพ่อเรียกทรัพย์นะเรียกคำว่าทรัพย์นี่ไม่ใช่เงินนะไม่ว่าจะเป็นเงินเป็นทองเป็นรถเป็นบ้านเป็นที่ดินนะคือเรียกทรัพย์หลวงพ่อเรียกทรัพย์หลวงพ่อก็ยิ้มแล้วหลวงพ่อก็กลับไปบริกรรมคาถาต่อ นี่คือ3เม็ด ผมเอาไว้ที่ไหนไม่ได้ผมต้องไว้ติดตัวแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เอาเข้าพิธีต่อ นะอันนี้ก็คือเรื่องราวของ ถ้ำขุนแผน ถ้ำที่ พ่อเงินบางคลานมาเรียนที่นี่ ปู่เอี่ยมสะพานสูงมาเรียนที่นี่ ปู่เอี่ยมวัดหนังก็มาที่นี่ปู่ไข่วัดเชิงเรียนเรียนที่นี่พ่อเงินบางคลานปู่สุขปากคลองมะขามเท่าพ่อทาพเนียงแตกพ่อม่วงบ้านทวนปู่ยิ้มวัดหนองบัวเรียนที่นี่ อันนั้นคือยุคดึกดำบรรพ์จนมาถึงมีทั้งฤาษีมีทั้งฆราวาสมีทั้งพระมีทั้งทหาร มีทั้งสายพระเวทต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ชุมชาคีดีหรือแม้กระทั่งร่างทรงองค์กร ที่ทรงท้าวเวสวัดจุฬามณีก็มรณภาพที่นี่ อันนี้ก็คือเรื่องราวนะเกี่ยวกับ วัตถุมงคลวัดถ้ำขุนแผนครั้งนี้ ง่ายๆครับ เคล็ดลับการทำวัตถุมงคลจำไว้เลยครับ ทำของที่ไม่มีชีวิตให้มีชีวิต สรุปตอนท้ายให้ฟังว่า ของที่ใช้ไม่เหมือนกัน เหมือนอาหารแต่ละอย่างรสชาติต่างกันคุณประโยชน์ต่างกัน กรรมฐานใหญ่ในประเทศไทยแยกได้หลักๆ3อย่าง อันนี้ย้ำเลยนะครับ กรรมฐานของวัดพับเป็นกรรมฐานแบบลำดับ ลำดับขึ้นเป็นขั้น ฉะนั้นพระที่ฝึกจิตจากวัดพลับกรุงเทพ จะสร้างพระสมเด็จ ทำให้ชีวิตคนสูงส่งขึ้นไปเป็นเจ้าคนนายคน นี่คือกรรมฐานแบบลำดับ กรรมฐานแบบที่สองคือกรรมฐานแบบประมวล ประมวล นะคุณก็จะคำว่าประมวลคือประมวลมาแล้วให้เป็นฤทธิ์ อยู่ที่สำนักประดู่ทรงธรรมอยุธยา ย้ำนะครับสำนักประดู่ทรงธรรมอยุธยา ใครที่สำเร็จกรรมฐานจากสำนักสายประดู่ทรงธรรมอยุธยาเป็นกรรมฐานประมวล เดินบนบายสี เหาะเหินเดินอากาศย่นระยะทางเสกคนให้อยู่กับที่ นะนั่นคือกรรมฐานแบบประมวลแสดงอิทธิฤทธิ์ เสกเหล็กจานให้เป็นจิ้งเหลนอะไรก็แล้วแต่อันนั้นคือกรรมฐานแบบประมวล กรรมฐานของวัดถ้ำขุนแผน เป็นกรรมฐาน ผมบอกเลยนะว่าเขาอ้อ กับถ้ำขุนแผนใกล้เคียงกันคือกรรมฐานแบบ รวมธาตุสะกดธาตุ ร่างกายคนเราจิตคำว่าวิญญาณ คือธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟน้ำมะพะทะ สะกดธาตุ ให้มาอยู่ด้วยกันแล้วนิ่ง แล้วให้ธาตุทั้งสี่นั้นรวมตัวกันเป็นวิญญาณ รวมตัวกันเป็นสิ่งวิเศษ ฉะนั้นพระที่เล่นแร่แปรธาตุทุกองค์ ไปย้อนดูประวัติท่านศึกษาประวัติท่านให้จริงจังจะรู้ว่าท่าน มาฝึกกรรมฐานที่ถ้ำขุนแผน เข้าใจไหมฮะการที่จะทำให้อิฐหินดินทรายโลหะต่างๆเกิดมามีชีวิตคือมีจิตวิญญาณ สะกดธาตุ แล้วบรรจุลงไป หลวงปู่ยิ้ม ทำตะกรุดหัวใจโลกธาตุ ใครจะเรียนวิชากับหลวงปู่ยิ้มหลวงปู่ยิ้มจะบังคับให้เพ่งไส้เทียนจนขาด การที่ทำสมาธิเพ่งไส้เทียนจนขาดได้คือสามารถสะกดธาตุให้นิ่งได้ ไม่นิ่งบ้า ไม่นิ่งเรียนไม่ได้ไม่นิ่งบ้า นั่นแหละครับจึงเป็นเหตุให้หลวงปู่ใจเผาตำราทิ้งหลวงปู่ใจเรียนมาเรียนทำตะกรุดลูกอมหัวใจโลกธาตุกับปู่ยิ้ม นะครับก็เพ่งกระแส นะจิตจนไส้เทียนขาดหลวงปู่ยิ้มก็สอนวิชาไปให้นี่คืออยากให้คุณเข้าใจเขาว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น และไม่ใช่ว่าใครก็จะทำได้ นะครับฉะนั้นพระเมฆสิทธิ์ ครั้งนี้ พรุ่งนี้มาดูกันใครที่ว่างมานะครับแสงอาทิตย์แรกก็เริ่มแล้วก็เริ่มทำพิธีกรรม วันนี้ก็คือบรรจุ นะฮะ เขาเรียกว่าอัญเชิญเทวดานะครับบรรจุหัวใจคาถาด้วยภาษาต่างๆคุณเชื่อไหมครับว่า เทวดาต่างๆเนี่ยเขามีชื่อ นะก็ต้องใช้บทเนี่ยไปเรียกเขามานะครับภาษากำกับต่างๆนะเขามีศาสตร์พระเวทของเขาต้องให้ครบ นะก็วันนี้ได้ทำการบวงสรวงอัญเชิญเทวดาอะไรเรียบร้อยพรุ่งนี้ก็นะฮะ ก็จะเริ่มนะเข้าพิธีกรรม ในศาสตร์เสกพระเมฆสิทธิ์ให้คนแขวนสามารถกลับดวงนะชะตาจากดวงตกดวงแย่ให้กลับมาดีได้นะครับอันนี้ก็ อยากจะบอกว่าอยากให้มาเข้าพิธีนะครับใครที่อยู่ใกล้ๆโอเค นะฮะ มามีอะไรจะถามนะครับ แต่ สำนักนี้ไม่เหมือนสำนักอื่นคือ มีเหตุให้ต้องปิด ด้วยเวทมนต์ เหมือนถ้าถามผมนะคือไม่มีใครที่ คือต้องบอกว่าไม่มีใครที่เรียนวิชาเหล่านี้ได้มันเหมือนเป็นวิชาที่อันตรายครับ คือถ้าอยากได้วิชา รวมธาตุสะกดธาตุถ้าฝึกจิตไม่ได้ ก็เป็นบ้า หลวงตาเล่าให้ฟังเนี่ยบางองค์เนี่ยขึ้นมาบนถ้ำลงไปเนี่ยวิ่งไม่กลับมาอีกเลย ผ้าผ่อนหลุดหมด อันนี้คือสิ่งคือคุณมาคุณถามหลวงตา คุณจะเข้าใจคือเหมือนกับวิชาของการรวมธาตุมันอันตราย เนี่ยถ้าเกิดฝึกจิตไม่ได้เรียนวิชานี้ไป ก็เป็นผลร้าย กับคนฝึกผมคิดว่าเนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้ นะฮะ ถ้ำนี้โดนปิดโดยพระเวท เรื่องหนึ่งเล่าให้ฟังคุณแผนที่ผมใช้ตลอดติดกระเป๋าเนี่ยที่ผมถ้าใครเป็นแฟนเพจผมจะรู้ อยู่ๆผมมาหาหลวงพ่อหลวงพ่อต้องโทรศัพท์เรียกลูกศิษย์มา และให้ไปหยิบคุณแผนมาให้ผม ให้วันแรกท่านไม่พูดอะไรหรอก วันหลังท่านถึงบอกว่า เนี่ย คุณแผนเนี่ย ของเนี่ยไม่รู้หรอกว่าอยู่ตรงไหน ถ้าวันที่ครูบาอาจารย์ท่านมาเรียก ครูบาอาจารย์ก็เป็นวิญญาณนะมาเรียกให้ขึ้นไป ข้าถึงจะขึ้นไปได้ แล้วก็ไปในที่ที่เขาบอก นะฮะ ลูกศิษย์ก็ไปกับข้าลูกก็ต้องสั่งลูกศิษย์ว่าจะได้ยินอะไรหรืออะไรก็แล้วแต่ให้หลับตาแล้วก็ให้นิ่งไว้ หลวงพ่อบอกว่า ถ้าไปหาเองไม่เจอแต่ถ้า ครูบาอาจารย์มาบอกขึ้นไปในถ้ำล้วงมือเข้าไปในที่ที่หนึ่ง หลวงพ่อบอกว่าก็เหมือนจะมีคนเนี่ยมองมืออยู่แล้วก็จะเจอแล้วก็หยิบได้ก็ออกมา หลวงพ่อบอกเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วหลวงพ่อก็บอกว่าแล้วเมื่อไหร่ที่นั่งคุยกับใครถ้าครูบาอาจารย์มาเคาะหัว ข้าต้องให้คนที่อยู่ตรงหน้าข้า ผมก็ได้ขุนแผนที่ผมใช้เนี่ยตลอดอยู่ในนี้อันนี้ก็คือเรื่องราวของวัดถ้ำขุนแผนบางคนไม่รู้ว่าทำไม ผมจึง สร้างวัตถุมงคลไม่มีศูนย์จอง ไม่มีการโปรโมท ไม่มีอะไรใดๆเลยทุกครั้งผมทำให้แฟนเพจผมใช้ สิ่งที่เซอร์ไพรส์ก็คือวันนี้ในวิธีกรรม มีคนมาเก็บภาพถ่ายทำเยอะมาก ผมก็งงเหมือนกันนะว่าทำไมมีคนให้ความสนใจในพิธีกรรมการเสพแล้วผู้ที่มานั้นคือผู้ที่อยู่ในสาย จอมขมังเวทพระเวทต่างๆพรุ่งนี้ถ้าใครอยาก นะฮะจะได้พบกับเกจิอาจารย์ของซุ้มจอมขมังเวท มาก็ได้เจอหมดไม่ว่าจะเป็นพ่อเพชรไม่ว่าจะเป็นอาจารย์แขกลือสอบอาจารย์อ๋อบ่อทองนะครับได้เจอหมด น้ำเต้าหมดยังน้ำเต้าอ่ะนะครับเหลืออยู่แล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูนะฮะ ไม่มีอะไรให้ดูครับคงให้ดูได้แค่น้ำเต้าเขียวแล้ว เขียวแล้วเห็นไหม เมื่อวานถ้าใครดูไลฟ์ผมยังไม่เขียววันนี้เขียวแล้ว อ่ะนี่อ้าวเดี๋ยวไม่เป็นไร ใครรู้จักจ่าเจ๋งมโนลมมั่ง สิทธิศักดิ์สิริสินจ่าเจ๋งมโนลมใครพูดถึงเหรียญดวงอันนี้เอาขำๆ นะครับ จ่าเจ๋ง นะตลกก็คือว่านะครับจ่าเจ๋งบอกว่าเฮ้ยผบ.ของผมเนี่ย ถามผมว่ารู้จักเหรียญดวงไหม นะผบ.ก็คือภรรยาจ่าเจ๋ง รู้จักเหรียญดวงไหม ผมยังนั่งขำเลยว่า เขารู้จักเหรียญดวงของท่านโอ๊ตด้วย ผมก็เลยให้ไป นะครับผมก็เลยให้ไป แล้วเนี่ยส่งข้อความมาเมื่อกี้เนี่ย ก็ Facebook ช่วงนี้มีปัญหานะครับก็ต้องนะต้องเข้ามาดูกัน นี่ใช่ครับอยากได้เหมือนกันสู้ราคาไม่ไหวแต่ตอนที่ถูกๆไม่สนใจไงครับ ผมทำแจกฟรีนะผมไม่ได้ทำขาย ผมต้องบอกก่อนว่าเหรียญดวงเนี่ย ผมทำแจกฟรี เหรียญนี้ทำแจกฟรีในงานประกวดนะครับ ไม่ได้ทำขาย แต่สุดท้ายเหรียญเนี้ยทำออกไปแล้ว คนใช้ดีตั้งแต่ครั้งแรกที่แขวน2 ปีกว่าเอ่ยถึง สิ่งที่เกิดความอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นจากคนแขวนเหรียญนี้ตลอดไม่ว่าจะเป็นจะยิงตัวตายแล้วหนี้สินลุงลังก็คลี่คลายได้ทุกอย่างนู่นนี่นั่น จนวันนี้เหรียญมีคนหาจึงเกิดเป็นราคา คือขอเขาแล้วเขาไม่ให้อ่ะ ก็ต้องตั้งราคาให้เพื่อการได้มาผมยังซื้อเหรียญตัวเองอ่ะกลับอ่ะคุณลองคิดเอาดิ เพื่อนผมแซวอ่ะเฮ้ย มึงซื้อเหรียญคือแจกฟรีแต่ต้องซื้อเหรียญตัวเองกลับเหรียญเป็นพันอ่ะ ผมบอกว่าผมไม่ได้มองว่าผมเป็นคนสร้างผมไม่ได้มองผมทำแจกฟรี ผมมองว่าเนี่ยคือสิ่งที่มีราคามีคุณค่าไปแล้ว ก็เหมือนผมเอาตังไปซื้อปู่ทวดเอาตังไปซื้อพระอย่างอื่นนั่นแหละ นี่คือของที่ผมไม่ได้คิดว่าตัวผมเป็นคนสร้างหรือตัวผมเป็นคนแจกฟรี ผมคิดว่าเป็นของที่เขามีคุณค่ามีราคาไปแล้ว หลวงพ่อทำนายไว้ว่า แฟนเพจผมก็ต้องรู้นะหลวงพ่อทำนายไว้ว่า ของจะแพงและเองจะไม่เหลือเลย ทุกวันนี้ผมบอกว่าเหรียญดวงจะขึ้นไปเท่าไหร่อะไรก็แล้วแต่ สำหรับผมคือไม่ได้รู้สึกเสียดายไม่ได้รู้สึกยินดียินร้าย รู้สึกแค่ว่า ใครที่แขวนเหรียญเนี้ย แล้วศรัทธาผมจะพูดเสมอว่าใครที่ไม่เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงพวกชอบท้าทายพุทธคุณลองแขวนเหรียญนี้ดู